panda ยักษ์หรือไจแอนท์ panda คนไทยนิยมเรียกหมี panda เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งปัจจุบันจัดอยู่ในวงหมีเออร์ซิเด ถิ่นอาศัยอยู่ทางตอนใต้ของสาธารณรัฐประชาชนจีน อาหารโปรดของ panda ยักษ์คือใบไผ่ นอกนั้นจะเป็นหญ้าชนิดอื่นๆ ลักษณะเฉพาะของหมี panda ยักษ์คือมีขนสีดำรอบดวงตา ใบหู บ่า และขาทั้งสี่ข้าง ส่วนอื่นประกอบด้วยขนสีขาว โดย panda แบ่งออกได้เป็น2ชนิด คือ panda ยักษ์ที่เรารู้จักกัน กับอีกชนิดหนึ่งคือ panda แดง ซึ่งตัวเล็กกว่า และเป็นสัตว์ที่ใกล้เคียงกับแรคคูนมากกว่า ส่วนเหตุผลที่ panda มีสีขาวและดำก็คือ ในอดีตช่วงสร้างโลกขึ้นมาใหม่นั้น panda ก็มีสีเทาๆเหมือนทั่วไปนั่นแหละ ซึ่งสร้างความไม่มั่นใจให้กับ panda เป็นอย่างมาก มันมักถูกสัตว์อื่นล้อและแกล้งเสมอ จนกระทั่งวันประชุมสัตว์โลก สัตว์ต่างๆมารวมตัวกัน โดยมีเทวดาผู้สร้างโลกเป็นประธาน สัตว์ต่างๆขอนู่นขอนี่ เช่น ยีราฟขอให้ตัวเองตัวสูงขึ้น ตุ่นปากเป็ด ซึ่งปกติมีปากเหมือนตุ่นทั่วๆไป ก็ขอให้ตัวเองมีปากเหมือนเป็ด พอถึงคิว panda panda จึงขอให้ตัวเองมีสีสันใหม่ ให้ดูน่าเกรงขามและดุดันขึ้น เหมือนดั่งวาฬออก้า ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งคาบมหาสมุทร หลังจากนั้น panda ก็มีสีขาวและดำตัดสลับกันเหมือนวาฬออก้า และดูน่าเกรงขาม เหรอ?